ปิดแล้วครับกับคอร์ส TikTok Ad ฉบับจับมือทำปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งผมได้รวบรวมประสบการณ์จากการ consult แบรนด์มามากกว่า เจ็ดร้อย แบรนด์ มีประสบการณ์ในการยิงโฆษณาใน TikTok มามากกว่า สี่ ปี และผมมีประสบการณ์ในการทำการตลาดออนไลน์มามากกว่า สิบ ปี ใครที่รู้สึกว่าตันกับแพลตฟอร์มเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าเป็นแพลตฟอร์มไหนก็ตาม ผมอยากให้เราลองมาเปิดใจ เพราะตอนนี้เนี่ย TikTok ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่สร้างยอดขายได้รวดเร็วและร้อนแรงมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีหลายๆแบรนด์ที่เราเห็นในตลาด จากแบรนด์ที่ไม่ได้มีคนรู้จักมาก เขาสามารถสร้างรายได้ แปด หลัก เก้า หลักหรือ สิบ หลักภายในข้ามคืนจากการเข้าไปทำในแพลตฟอร์มของ TikTok ซึ่งผมเองยินดีที่จะแบ่งปันและถ่ายทอดประสบการณ์ที่ผมเนี่ยได้ consult แบรนด์มามากกว่า เจ็ดร้อย แบรนด์สำหรับคอร์สนี้นะครับเหมาะกับคนที่เริ่มต้นในการทำการตลาด TikTok เนี่ยไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง สามารถเข้ามาเรียนรู้ในคลาสนี้ได้ ซึ่งผมจะเล่าเรื่องการหาสินค้าที่ถูกต้อง การคำนวณจุดคุ้มทุนที่ถูกต้อง และการเลือกหาอินฟลูเอนเซอร์ที่ถูกต้องในการที่จะมาทำระบบ Affiliate ใน TikTok นั่นเอง นอกจากนั้นเองผมจะเสริมเรื่องตัว TikTok จี พี ที ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องมือใหม่ล่าสุดของทาง TikTok ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถค้นหาได้ว่าคอนเทนต์ตัวไหนเนี่ยเป็นคอนเทนต์นางฟ้าที่สามารถสร้างรายได้และก็ยอดขายใน TikTok นั่นเอง หรือใครที่คิดว่าตัวเองเนี่ยมีประสบการณ์ที่ยิงโฆษณามาแล้วใน TikTok แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จ คอร์สนี้ก็จะตอบโจทย์ด้วยเช่นกัน เพราะคุณสามารถที่จะเตรียมคำถามหลาย ๆ อย่างที่คุณยังติดใจค้างคาอยู่ สามารถนำเอามาพูดคุยสอบถามผมในวันที่เราเจอกันได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งคอร์สเนี้ยผมรับเพียงแค่ สิบ คนเท่านั้น เป็นคลาสเรียนแบบ Exclusive ที่ผมตั้งใจทำมาก ๆ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ใครที่สนใจแล้วอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม แนะนำให้ inbox เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะครับ หรือใครที่มีคำถามใดเพิ่มเติมเกี่ยวกับคอร์สนี้ก็สามารถ inbox เข้ามาพูดคุยกันได้ อยากให้มาเจอกัน เพราะความไม่รู้เป็นค่าใช้จ่ายที่แพงที่สุดในการทำการตลาดออนไลน์ แล้วเจอกันกับผมในคลาสกับ DIGITALNOTE ครับ